วันนี้ยายพินมา เอาเขียวหวานมาหาซื้อบอนสีเนาะขีดจนเหนื่อยแล้วยังไม่ได้บอนสีเลยจ้ะ เลยมาเจอร้านขายกระถางสวยมากเลยยายพินเลยแวะเข้ามา ของเยอะราคาถูกด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูน่ะ ไหปลาร้าลูกนึงถูกๆแล้วยายพินเคยซื้อลูกนึงสองร้อยสามร้อยสองร้อยเจ็ดสิบบาท มาซื้อที่นี่ไม่กี่บาทเลย โอ่งมังกรสวยๆเนี่ยลูกละร้อยยี่สิบบาทเอง โอ่งงามๆเนี่ยเดี๋ยวยายพินจะดูกระถางดูอะไรอยู่เหมือนกันแหละยายพินได้ของเยอะอยู่ซื้อแล้วแล้วนี่ขออนุญาตเจ้าของร้านเขาถ่ายคลิป ถูกมากถูกมาก กระถางก็เยอะจ้ะกระถางสวยมากเลยแบบแปลก
ตัวแทนจำหน่ายสบู่สมุนไพรตราวังอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ๆนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง
ร้านขายยาละโว้เภสัชหน้าเทคโนละโว้ ร้านโกจีแบบแฮปปี้จำหน่ายปลีกและส่ง
จ่ายไปแล้ว จึงบอกโหซื้อมาไม่สวยอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้สวยๆ
ท่าศาลา
เสียดายจังเลย
ท่าศาลา ร้านพี่แดงหน้าวัดเขาดินท่าศาลา
ครกสากมีแต่
ร้านคุณปู
สวยๆ
พีแลนด์ท่าศาลา ร้านกิฟบิวตี้วงเวียนสระแก้วร้านรุ่งสุข
นั่นแหละ ยายพินได้ไปหลายอย่างเลย
ยี่สิบบาทติดเคาน์เตอร์วงสระแก้วหลังบิ๊กซีเธียเตอร์ ร้านขายยาสุ
ได้ที่ใส่ปุ๋ยได้นะที่ใส่ปุ๋ยก็มีสวยดี เขียว
ร้านรถโรกี้หมู่บ้านตะโกได้แบบครบเครื่อง
อันนี้มันเคียวเกี่ยวข้าวดีดกำลังดีเลยนะเนี่ย กำลังเหมาะเดี๋ยวแป๊บ ขออนุญาตถ่ายไอ้นั่นนะกระถางข้างบนนะ นะเดี๋ยวแถวๆนี้ก็พอมั้งขาไม่ดี จ้ะ ไม่ต้องกลัวขโมยนะ <laughs> เออไม่ใช่ไม่ต้องกลัวยายพินขโมย <laughs> อ๋อ ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้บล็อกอย่างนี้ โอ้กระถางเยอะเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาไม่แพงมากยายพินเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย แต่มาครั้งแรกก็ซื้อไปเยอะอยู่ กระถางดินเผา โอ้กระเป่งยังโบราณยังมีขายอยู่เลย อืม กระแป่งน้ำแบบโบราณโบราณ มีเยอะมากของ ถังพลาสติก อ๋อ บันไดขึ้นตรงนี้ขออนุญาตขึ้นข้างบนนะ จ้ะ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรจ้ะ อ๋อ มันมีเข้าทางนี้ ร้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนละโวอ่ะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ถ่ายหน้าร้านเลย เจ้าของเขาใจดีมากเลย ไอพินจ่ายตังครบแล้วนะ ข้างบนน่ะมีแต่ของสวยๆสำหรับอุปกรณ์ใช้ที่ว่าเกี่ยวกับเกษตรนะมาได้เลยจ้ะ ราคาไม่แพงไม่แรงมาก กระป๋องน้ำ เอาแล้วตาแดงมารับตอนไหน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายกระถางนิดๆนะจ้ะ อู้ ข้างบนน่ะมีแต่สวยๆยายพินขึ้นไปแล้วแต่ขึ้นไม่ไหวละขา เดี๋ยวดูข้างล่างเนี่ย มีทุกทรงทุกแบบทุกสี ตุ๊กตา ตุ๊กตาปูนปั้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มาแล้วชอบ สวยมากๆ ไป โอ้ไม่แพงนะเนี่ย ลูกหนึ่งสี่สิบบาท ปะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนละโวลพบุรีอะจ้ะ อยู่ติดกับโลตัสเนาะ เดี๋ยวพินแวะเข้ามาอยู่ ดูดิ มีทุกแบบทุกลายจ้ะ สวยจริงๆ แต่ยายพินไม่ได้ซื้อหรอกนะ ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ จ้ะ ไปกลับบ้านดีกว่า เม็ดผักก็มียายพินได้เม็ดเลดิสไปอยู่ ผงอีลาพัด ฟูลดาน เซตวิน อืม ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะ สวยๆ จากกันไปด้วยภาพสวยๆนะ